สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโลกของการดูดวง โห ตอนนี้เราก็เข้าเดือนตุลากันแล้วเนาะ เดือน 10 แล้วค่ะ อย่างน้อยก็ต้องตบมือให้กับตัวเองนะ ผ่านพ้นมา 10 เดือนแล้วเนาะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งปุ่มตรงนี้เอาให้หมดด้วยนะจ๊ะ วันนี้ต้องบอกเลยนะว่ามาเหมือนเดิมค่ะ เราจะเปิดดวงชะตาของท่านแต่ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่ของท่านใดท่านหนึ่งเนาะและที่สำคัญจงมีสติและวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะจ๊ะ มาจ้าผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์นะคะ เดือนตุลาเปาะโอ้โห7ไม้เท้า ดิเลิฟ1ไม้เท้า ฤาษีสุดท้าย อัศวินถือเหรียญ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์นะคะ พิมพ์ว่าอยู่คนเดียวปัง เพราะคุณสัปดาห์ที่ 1 2 3 3 สัปดาห์แรกของเดือนตุลาเป็นสัปดาห์ของการที่คุณจะต้องเดียวดายอยู่ตัวคนเดียว เพื่อให้สติและตกผนึกในเรื่องของความคิดวิเคราะห์ และสุดท้ายคุณจะตอบตัวเองได้ว่าคุณจะรักใครกันแน่ และถึงเวลาปุ๊บคุณจะได้ไพ่อัศวินถือเหรียญคือเดินทางไปหาคนที่คุณรัก แบบไม่ต้อง กลัวใครแล้วล่ะ แบบไม่ต้องบอกเกรงใจใครแล้วล่ะ เพราะว่าเราตอบคำถามตัวเองได้แล้วว่าเรารักใคร โอ้โห หวานเจี๊ยบ และที่สำคัญนะคะ สัปดาห์ที่ 1 2 3 เป็นสัปดาห์ของไพ่7ไม้เท้า คืออุปสรรค ต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวของตัวเอง1สมอง2มือ2เท้า งัดกลยุทธ์ งัดความคิดสร้างสรรค์ งัดโปรโมทโปรโมชั่น และที่สำคัญสุดท้ายโทโทในความรัก โทโทในการใช้ชีวิต มันจะ ตอบโจทย์สุดท้าย และคุณจะรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณชอบ หรือว่าสิ่งที่คุณปรารถนา หรือสิ่งที่คุณคิด ว่าใครกันแน่ เจ็บป่วยอยู่กับคุณ ยามคุณแก่อยู่กับคุณ นั่นแหละค่ะ คือนิรันดร์ของความสุข จำพี่หมอไว้นะคะ ที่ผ่านมาคนเกิดวันจันทร์อาจจะรู้สึกเหนื่อยหนักสาหัสสากัน รู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง รู้สึกว่ารักพี่เสียดายน้อง แต่พอเข้าสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนตุลาคุณชับ คุณรู้แล้วล่ะ ว่าใครคือคนที่ใช่สำหรับคุณกันแน่ อดทนหน่อยอีกนิดเดียวก็คำตอบทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตความรักการเงินการงานมันตอบโจทย์คุณแน่นอนค่ะ signature ในการทำบุญสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ให้มัน ถวายพระ ประจำวันเกิดของตัวเอง สวด บทพระประจำวันเกิดของตัวเอง และดวงคุณจะเปิด วันนี้พี่หมอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย